แมวมอง ไม่ค่ะ โยมมา
เข้าไปนู่นเข้าไปนู่น ไปนู่นไปจับไปจับนู่นไปถ่ายรูปเร็ว จับนู่นถ่ายรูป
เหมือนลองกองหลัง
เออ นี่นี่กล้องนี้กล้องนี้นี่ โอ้เดินแป๊บเดียวถึงนี่แล้ว เขาไปในไข่ไดโนเสาร์แล้วบ่อน ให้เขาให้มาเก้าอี้ให้เขา อุ้มอุ้ม โอ้เห็นแล้วเอาตายเอาทีนี้เอา เอาชัดเลยอยู่ในไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์อยู่ในไข่ไดโนเสาร์ bye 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 เอาเข้าไปเข้าไปเอา เต็มเต็มเลยรับเต็มเต็มเลยทีนี้ โอ้ชาติพันธุ์เขมรนะชาติพันธุ์ลาว
ดู
ชาติพันธุ์ลาว
ดูหน้าตาแต่ละคนสิรูมันเล็ก
เต่า อ่า กระโนน เลยก็ตายมันออกหมดแล้ว
พี่ได้เองนะคะ นี่มันมันรกเชิญค่ะ คนที่มันนายทายค่ะจะมืดนั่นนั่งเอาคือเห็นน้ำไม่ไหม
วันนี้นะครับเรามาดู
อันนี้ด้วย
เจ้าสู้ ถ่ายยืนเลยยืนใกล้
ไม่เจ้ายืนเข้าไปยืนด้วยกันแล้วก็ถ่ายโชว์พี่
ถ่ายอยู่นี่บ้างไหม ไปดูทุเรียนด้วยแหละ อ้าวสาธุ อืม
นี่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 ปลา อายุเคยถึงออนถึงออนนี่เลยค่ะปั่นเลยค่ะ ปั่นตกเป็ดนะคะ
เดินมาเรียกข้ามานี่เลย
จะขี่เป็ดหรือว่าจะขี่ไก่คะ เลือกค่ะ
อ่า เนี่ยเดินเอาวัดจีนเลยทีนี้นักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอาไปไอเห็นแต่หัวต้องอุ้มขึ้นนี่มันสูง เข้าไปในไดโนเสาร์เข้าไปใน เอาเข้าไปไดโนเสาร์ เข้าไปไดโนเสาร์ อืม เข้าไปข้างในไข่ไดโนเสาร์ เอาเก้าอี้มาให้หน่อย มีไหมดูไหมถึงไหมเก้าอี้มีไหม โอ้นั่นไม่รู้ โอ้ไม่ได้เอาเก้าอี้ ที่ให้เราได้ชมว่าว่าเรามาที่นี่ก็จะได้ชิมได้ชมนะสวนภูเขาไฟภูขมิ้นภูเขาพนมดงรักนี่แหละ ที่ เอาสามภูมารวมกันอยู่ใน
พี่พี่พี่ปั๊มต้องมานี่ช่องนี้ค่ะ โอ้ชนชน
มองมองเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นกล้องไหมอะมองกล้อง
ทุเรียนภูเขาไฟมันเป็นอย่างนี้นี่
หนาวเลยนะ นี่ว่าว่าจะซื้อนี่อ่ะฉันจะเรนี่โอ้ยพี่ไทยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโกนนี่ประมาณ
ทุเรียนไรมีหนามทุเรียนไร้หนามเหรอคะ
เนี่ย
โอ้อันนี้เป็นแม่มันตกค่ะ
อันนี้เขาจะใช่กันในนั้นด้วยแล้วก็
อ๋อ
ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งหลายมา
เนี่ยมะนาวมันโหมันเปลือกบางได้นี่
นั่นข้างหลังนู่น
ตัวถ้าเอายืงมาขันเอายืง เนี่ยเนี่ย
คนดีทั้งหลายเนื่องจากว่าแหล่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักอยู่ในเขตน้ำตกสำโรงเกียรติ ซึ่งเป็นที่มีชื่อเสียงของชาวสำโรงเกียรติว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราได้สร้างอีกเพิ่มเติมเรียกว่าบูรณาการเพิ่มเติมอีก ก็เลยสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาหลังจากที่มีน้ำตกสำโรงเกียรติอยู่แล้ว ก็เลยต้องสร้างไดโนเสาร์และก็มี แหล่งท่องเที่ยวได้ปลูกองุ่น เพิ่มปลูกโกโก้อะโวคาโด ทุเรียนภูเขาไฟ ภูเขาพนมดงรัก และก็ภูขมิ้นเพิ่มอยู่ในเขตนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะเชิญชวนญาติโยมให้มาดูมาชมได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมตามรอยพ่อหรือว่า ติดกับ น้ำตกสำโรงเกียรติ อันนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรว่าจะทำแหล่งท่องเที่ยวให้ญาติโยมได้เป็นสถานที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษและก็ชาวต่างจังหวัดก็สามารถที่จะมาชมได้ เพราะฉะนั้นก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายได้เข้าร่วม ชมได้ดูเกี่ยวกับงานว่าในช่วงเทศกาลยิ่งทุเรียนภูเขาไฟด้วยแล้วก็อยากจะขอเรียนเชิญเจริญพรในช่วงนี้เขาได้มาชิมทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนภูขมิ้น ทุเรียนภูเขาพนมดงรัก ที่อาตมาได้เอาดินนี้มารวมกันและก็มาปลูก ต่อไปก็จะพาไปชมสวนที่ได้กล่าวข้างต้นนี้ขอเจริญพร